ช่วง Crispy and Trendy กรอบอร่อยทันสมัยใช้ gogi
เมนูมะเขือยาวกรอบลงเรือ วิธีทำ ใส่กระเทียมสับลงในภาชนะ ตามด้วยหอมแดงสับ น้ำพริกกะปิ หมูสับติดมัน และพริกขี้หนูสวน คนผสมให้เข้ากันเตรียมไว้ จากนั้นตักส่วนผสมที่เตรียมไว้สอดไส้ลงในมะเขือยาวหั่นแว่น เตรียมไว้ ใส่แป้งปรุงรสครบสูตรรสกระเทียมพริกไทยตรา gogi ลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำเย็น คนผสมให้เข้ากัน นำมะเขือที่เตรียมไว้ลงชุบให้ทั่วทั้งชิ้น จากนั้นนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จัดมะเขือยาวกรอบใส่ภาชนะ รับประทานคู่กับซอสกะปิมาโยไข่กุ้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ กรอบอร่อยทันสมัยใช้ gogi นะคะ